ลก็ไม่คุ้นกอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหารเคยมีแค่ฝันไป ไม่มีเพลงกล่อมใดไม่มี ห่มผ้าไม่เคยอุ่นเลย กอดหมอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียนให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ บนหน้ากระดาษก็เลอะน้ำตา เธอแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครโปรดส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูจะสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี นานานา นานา นานา คนเราอ่ะ อย่าไปเครียด ถ้าเราถูกจริงเราอย่าไปเครียด สู้อะไรก็ได้แต่อย่าไปสู้ความจริงนะเธอ จำใส่สมองไว้ <laughs> สู้อะไรก็ได้แต่ว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์อย่าไปสู้ความจริงนะ บอสบิ๊กอย่าไปหาสู้ความจริงนะ ฟ้ามีตานะบอกไว้ก่อน เคยดูหนังละครเรื่องนี้ไหมฟ้ามีตา ใครเป็นพิธีกรจ๊ะ ฟ้ามีตาใครเป็นพิธีกรจ๊ะทุกคนจ๋า ฟ้ามีตาใครเป็นพิธีกร เร็วๆ <laughs> ขนาดพิธีกรเนี่ยเข้าบ้านฉันแล้วเพราะฉะนั้นแล้วฟ้าก็ต้องอยู่กับฉันตาก็ต้องอยู่กับฉันสิจ๊ะ <laughs> อย่าไปทุกข์ถ้าเรามีความสุขเราสุขไปเถอะเราอย่าไป ทำให้คนอื่น ขนาดทุกข์ยังให้คนรู้เลย มันแปลว่าอะไรอ่ะ ทุกวันนี้ข่อยสบายสบายอะไรก็มาเถอะเพราะเราอยู่กับความจริง โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย เราจะไปตั้งเครียดทำไมในเมื่อเราไม่ผิด ใช่ไหมล่ะ เธอเป็นแฟนฉันแล้วหรือตัวบ้างไหม ก็แล้วเมื่อไรฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ <coughs> อย่าไปหาแฮร์เรตติ้งเพื่อนผู้นี้พี่น้อง วันนี้ขอเสนอคำว่ารายการ ฟ้ามีตา ขั้นน่ะ <sighs> ดมยาก่อน จริงๆแล้วเรา อย่าถ้าเราไม่อันนั้นเราอย่าไปให้ค่าอย่าไปให้สนใจเรา ใช้ชีวิตให้เรามีความสุขชีวิตเรามาไกลแล้ว เรามาไกลเกินที่จะ เฮฮา เฮเฮเฮฮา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 แล้ว เราไม่เฮฮาฮาใครแล้วเรา กระเบื้องแน่พี่น้องกระเบื้องคุณภาพชีวิตแน่ คำตอบอยู่ที่คุณภาพชีวิต คุณภาพเราแค่นี้จะไปสู้ใครได้ เราก็หาเช้ากินค่ำแหม เราจะไปอะไรบ่เครียดดิ คนที่เครียดคือคนที่มีความทุกข์อยู่แก่ใจ คนที่นั่งอมทุกข์มันจะออกผ่านหน้าเหมือนอมขี้นี่แหละ อมทุกข์เหมือนอมขี้มันอย่างอมทุกข์ไม่มีความสุข หน้าอมทุกข์เหมือนหน้าอมขี้ หน้ามีความสุขอุ๊ยว่าตัวเอง พี่น้องอันนี้ส่วนกลางหมู่บ้านเด้เฮ็ดดีดีไม่เคยมานั่งสักที เพิ่งจะเคยมา กอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหม จมหยาง จะพูดด่าข่อยตี
โอ้ยโพดว่าถึงสลัดฉันกินฮอดเธอ
มักโพดด่าแต่พยานฟินแลนด์เด้อบอดโนดกระไร
ฉันเห็นแล้วฉันก็เลยมันใส่เออไม่งั้นเสียงในหัวพี่มันดังโพด
หัวฉันติดถ้าเจ้างานใส่นอกจะขอแค่ยังอยู่นี่
เอาฉันก็สิมันใส่ละฉันก็ว่าเออเธอโปรเจกต์หลายเธอมีแต่คำเบาเนาะฉันว่าจะซื้อนี่ล่ะ
ก็ฉันกับโปรเจกต์ ฉันกับมีอะไรสดอะไรอย่างดูเนาะกับมีโครงการขายของดูเนาะ
เอ อ ไอคิวงงคิวงานน่ะเธอไม่กันหลายเธอกับเออพอแต่คิวงานคิวอย่างฉันก็เลยอิจฉาฉันก็เลย
ที่
เอ๊ะ กูคือรำคาญแต่ว่า ปกติฉันก็ไม่เคยยุ่งดอก
<laughs> อย่ามาหารำคาญน้องใช้เจ้าของหลายน้องใช้เป็นด่าล่าดิ
ปกติก็ไม่ได้ยุ่งไม่ได้อย่างนี้ล่ะ
น้องใช้เป็นด่าล่าอย่ามาหารำคาญ
จะไปหาว่าเด้อทั่วลงอีกเด้อ ฉันก็อิจฉาน้องสันอยู่ซื้อนี่ล่ะ
FC เพื่อนฟินแลนด์ทัวร์ลงบอลโนดเด้อ อย่ามาว่าให้เพื่อนฟินแลนด์นะ
หมอลำปีเดียวแหม
ทัวร์บอสบิ๊กลงบอลโนดนะอย่ามาพูดให้นะ
เออหมอลำปีเดียวมีแต่คิวงานไลฟ์ส่งไลฟ์สดเยอะแยะมากมายเนาะ
<laughs> นี่แต่ใคร
ซื้อนั่นซื้อนี่แตกตึมๆอยู่เนาะก็เลยว่าโอ้ ฉันก็เลื่อนไปเห็นซื้อดอกฉันก็เลยว่าโอ้มันคือต่างกันแถเนาะ
<laughs> อายด่าล่าอย่าไปอายอันนี้น้องไปด่าล่ากับยูซื้อให้น้อง นั่นนี่นู่นแน่
โอ้ยซ้ำนี่แหละโอ้ยโอ้ยไล่สดที่ซ้ำนี่ได้ขนาดซ้ำนี่ละโอ้ยย่านย่าน
เอา พยายาม <coughs> เราเมื่อไร ฉันจะได้ เป็นแฟนเธอ พี่น้องป้องปลาย กดติดตามให้หน่อยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับ FC ใครเป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วใครไม่เคยดมยาดมบ้างอ่ะ มีบอก เผื่อจะได้เปิดตะกร้าก่อนจะออกเดินทางไปพี่เจนนี่ เท้าไผ่ เท้าตำรวจข่อยไม่ตำรวจมาดูแลข่อยเด้ เท้าตำรวจจ้า แฟนเก่าเพื่อนฟินแลนด์ที่เขาสาเขาลือ แฟนคนแรกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยังเลยพะนะ มันมีอยู่หรอคนที่ไม่เคยดมยาดมฟินแฮงมันมีอยู่หรอดังขนาดนี้นะบื้อ มันกล้ามีหรอยาดมฟินแฮงไม่มีใครกล้าไม่มีใครเคยดมมันมีอยู่หรอ ไม่เชื่อหรอก อย่ามาตัว เสียหลังบอลห้องเสียหลังห้องหลังมึง ไม่เชื่อหรอก มันไม่มีหรอกใครไม่เคยดมยาดมฟินแฮงดังระดับโลก บ่อยเขาได้ มันดังระดับโลกขนาดนี้ เพราะลงฝรั่งอะไรก็ใช้บริการของเราหมด ฟิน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 อึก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  มันมีอยู่หรอไม่มีหรอกไม่ปักหรอกไม่มีใครซื้อหรอกยาดมเราน่ะ มันดังอยู่แล้วมันไม่มีใครซื้อมันเขาอยู่มีติดบ้านทุกหลังคาเลยอยู่แล้ว มี10 อันเดินในบ้านเจอทุกจุด <laughs> หลอกหลอนเนาะ ฟินแหงหลอกหลอนเนาะเธอพรีเซนเตอร์สวยที่สุดในโลก ไม่ดังได้ไงพรีเซนเตอร์สวยที่สุดในโลก แคปชั่นอย่างนี้ มันแคปชั่นเก่าบ่สู ให้บ่จู ฉันใส่แคปชั่นอย่างวันนี้เลยสดเถอะมันเบิ่งบ่ เอาใครขึ้นตะกร้านี่ ตายแล้วอุบัติเหตุตะกร้าขึ้นอุบัติเหตุ75 บาท ให้เวลาซื้อสินค้าภายใน10 นาทีเด้อ ว่ายาดมเรามันดังมาก แบบขายดิบขายดีมากตอนนี้ ให้เวลา10 นาทีพอนะ
ทีนี้
ขึ้นมาอะไร ไป ให้เวลา10 นาทีนะครับ ในการซื้อสินค้านะ เพราะว่าผมต้อง สินค้าผมมันดังมาก ดังแบบ เมืองคานต้องเชิญไปขายอยู่ที่หน้าเมืองคานไปตั้งบูธหน้าเมืองคาน เออ สินค้าผมดังจนต้องไปตั้งบูธอยู่หน้าเมืองคานที่ฝรั่งเศส